จะสร้างให้เป็นตำนาน จากนี้ไปนานแสนนา
สวัสดีครับ ผังสมองเงินล้านพอดแคสต์วันนี้ครับ EP ที่ 17
น ให้ชื่อเราอยู่ในใจของทุกคน
เรื่องความมั่นคงทางการงานหรือว่าความมั่นคงทางการเงินนะครับ หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อที่แบบต่อเนื่องจาก EP ที่ 16 นะครับ ที่เป็นเรื่อง passive income ไม่ใช่การเกษียณนะครับ เพราะ EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการสร้าง asset นะครับ หรือการสร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้แทนตัวเรา ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิต แม้กระทั่งเราไม่ได้ทำงานเราก็ยังคงได้เงิน ก็เลยมาต่อด้วย EP นี้เลยเพื่อเป็นการขยายความอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยผม เองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยเข้าใจผิดเรื่องนี้เหมือนกัน เหมือนเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กอะครับว่าเรียนให้เก่ง จบไปจะได้ทำงานกับบริษัทที่มั่นคง แล้วชีวิตจะมั่นคง พูดแบบเนี้ยเรียนให้เก่งนะ ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวเรียนไปจบแล้วเนี่ย จะได้ทำงานกับบริษัทที่มั่นคง แล้วก็ชีวิตจะได้มั่นคง พูดอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กจนเราเนี่ยเข้าใจแบบนั้น แต่จริงๆแล้วการที่เราทำงานกับบริษัทที่มั่นคง ไม่ได้แปลว่าชีวิตหรือรายได้เราจะมั่นคง เพราะว่า ในช่วงเวลา 10 ปี มันก็มักจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมา หรือเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม เช่น วิกฤตโควิดที่ผ่านมาน้ำท่วม หรือว่าจะเป็นแบบ เศรษฐกิจโลกที่มีปัญหา หรือแม้กระทั่งเกิดการ disrupt จากเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ทำให้บริษัทที่เราทำงานเนี่ยครับ มันจำเป็นต้องลดคนงาน เหมือนคนที่เคยทำงานประจำเนี่ยครับเขาบอกว่าบางครั้งนะ เวลาที่บริษัทเริ่มมีปัญหาเนี่ย เขาเอาเราออกก่อนเก้าอี้ที่เรานั่งทำงานอีก คือเราออกก่อนนะเก้าอี้มันยังอยู่ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้มันยังอยู่ คือเรานี่ออกก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อให้บริษัทมันยังอยู่ได้ เขาจำเป็นต้องลดคนหรืออะไรพวกนี้ครับ ช่วงนี้เราก็จะได้เห็นเรื่องของการแบบลดคนนะครับ ล่าสุดเนี่ย บริษัท Spotify ใช่ไหมครับที่เป็นบริษัทที่แบบเติบโตกำไรดีมากๆ แต่เอาคนออก 2,000 คน คือเขาไม่ได้เอาคนออกเพราะว่าเขา จ่ายไม่ไหวหรือเศรษฐกิจไม่ดีนะ แต่เนื่องจากว่าเทคโนโลยีปัจจุบันอ่ะมันบางทีมันไม่จำเป็นต้องใช้คนแล้วอ่ะแบบวันเนี้ยผมก็ไป ซูเปอร์มาร์เก็ตมานะครับ ปรากฏว่า ช่องที่มีคนคิดเงินเนี่ยมันเหลือช่องเดียวนะฮะอันนี้คือใกล้ๆบ้านผมเนี่ยมันเหลือช่องเดียวอีก3ช่องอ่ะเป็นช่องจ่ายอัตโนมัติผมเอ้ยแปลกจริงเมื่อก่อนเนี่ยมันมีช่องคิดเงินแบบ มีคนอยู่3ช่องแล้วก็ช่องอัตโนมัติอยู่ช่องเดียวแต่วันเนี้ยเหลือคนช่องเดียวแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วเป็นอัตโนมัติอยู่3ช่องผมก็เลยเดินเข้าไปในช่องอัตโนมัติแล้วก็ลองไปแบบสแกนด้วยตัวเองดูแล้วก็เสียบบัตรเครดิตมันก็ง่ายแล้วมันก็เร็วดีฮะ เพราะนั้นแปลว่ามันต้องมีคนอีก2คนที่ตกงานสิเนี่ยเพราะมันหายไป2ช่องนะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าวันนี้ความมั่นคงทางการงานอ่ะไม่ได้แปลว่าเราจะมีความมั่นคงทางการเงินเพราะถ้าเมื่อไหร่เราทำงานไม่ได้ เรียกว่าเมื่อไหร่เราหมดแรงทำงานเราก็จะหมดเงินเดี๋ยวบางทีไม่ได้หมดแรงแต่จำเป็นต้องออกเพราะบริษัทต้องลดคนหรือมันไม่จำเป็นต้องใช้เราครับ ทุกวันนี้ พนักงานธนาคารอาจจะต้องมีน้อยลงด้วยซ้ำสาขาธนาคารก็ปิดนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ธนาคารเพราะธนาคารกำลังอยู่ในมือถือเราทุกคนแล้วไง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกๆวันนี้ครับเพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้ถ้าเราจะมีความมั่นคงในชีวิตอ่ะเราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ไอ้ที่ว่าทำงานกับบริษัทที่มั่นคงและชีวิตจะมั่นคงอาจจะไม่ใช่ละวันนี้เราจำเป็นต้องมีความมั่นคงทางการเงินต่างหากมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมเคยถูกคุณหมอท่านหนึ่งถามผมนะครับว่าพอดีเขาไม่มีเวลาจะมาฟังทั้งหมดเขาขอสั้นๆว่าธุรกิจเครือข่ายแบบ Legacy นั้นมันดียังไง เอาแบบ เนื้อๆนะไม่เอาน้ำผมก็แบบคิดโอ้โหอันนี้ยากมากเลยจะเอาสั้นๆเนี่ยยากคือพูดยาวๆมันง่ายไงแต่สั้นๆเนี่ยยากผมก็เลยบอกว่าเอางี้ครับคุณหมอ ถ้าถามว่า Legacy มันดียังไงนะมันดีหลายอย่างแต่ถ้าในมุมมองผมในแง่ธุรกิจนะ ไม่เกี่ยวกับสินค้าเพราะเรามี3ไฮเนาะแต่วันนี้ในแง่ธุรกิจอะ Legacy อะ คือธุรกิจที่ทำให้เรามีความมั่นคงทางการเงินไม่ใช่ความมั่นคงทางการงานครับ คุณหมอท่านนั้นก็แบบ ทำหน้างงๆผมก็ถามว่าคุณหมอเคยได้ยินเรื่องความมั่นคงทางการเงินกับความมั่นคงทางการงานไหมครับ เขาก็ส่ายหน้าผมก็บอกมันจริงๆมันเป็นอย่างนี้ฮะ เราเคยเข้าใจว่าทำงานกับบริษัทที่มั่นคงและชีวิตจะมั่นคงแต่จริงๆไม่ใช่เพราะถ้าเราหมดแรงทำงานเราป่วยเราประสบอุบัติเหตุเราพิการเราทำงานไม่ได้รายได้มันก็หายไง งั้นเมื่อไหร่ที่เราเป็นสาเหตุของรายได้เนี่ย ชีวิตมันไม่ได้มั่นคงเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรืออุบัติเหตุอะไรจะมาก่อนถ้าอุบัติเหตุมาก่อนพรุ่งนี้แปลว่าพรุ่งนี้เรากลายเป็นคนที่ทำงานไม่ได้แล้วเราต้องพึ่งพาคนอื่นเราเป็นภาระของสังคมเราเป็นภาระของครอบครัวแล้วไงฮะแต่ถ้าวันนี้เรามีความมั่นคงทางการเงินแปลว่าต่อให้เราไม่ต้องทำงานมันก็ยังคงมีเงินมาหาเรา คุณหมอคนนั้นที่ฟังผมอยู่ก็หัวเราะฮือๆแล้วก็บอกมันจะมีด้วยเหรอไม่ต้องทำงานแล้วได้เงินน่ะ เขาก็พูดแบบนี้ครับผมบอกก็ตามประสบการณ์ชีวิตผมนะผมเจอมา4อย่าง4อาชีพ ผมก็บอกคุณหมอท่านนั้นแบบนี้เลยเจอ4อาชีพที่ไม่ต้องทำงานแต่ได้เงิน1คืออาชีพ กินดอกเบี้ยหรือว่ากินปันผล แปลว่าเรามีเงินฝากนะฮะหรือเอาเงินไปซื้อหุ้นที่มีปันผลหลายๆตัวนะฮะแล้วก็กินปันผลนะฮะการที่เราซื้อหุ้นหลายๆตัวเพื่อกระจายความเสี่ยงว่าเผื่อธุรกิจนี้เป็นปัญหามันจะได้ไม่เจ๊งทั้งหมดนะฮะเงินเราก็กระจายอยู่หลายธุรกิจมันคงไม่เจ๊งพร้อมกันแบบเนี้ยถ้าเรามีเงินสัก100 ล้านเราก็อาจจะมีปันผลสักปีละ 5-6 ล้านได้ก็สบายๆแล้วนะฮะ หรือถ้าเราไม่มีเงิน100 ล้านเรามีค่าเช่าไหมอาชีพที่2แบบคุณพ่อคุณแม่เราสร้างอพาร์ตเมนต์เก็บค่าเช่าไว้ให้เราเราก็รับช่วงต่อมีอพาร์ตเมนต์สัก100 ห้องเก็บค่าเช่าห้องละ 5,000 เราก็ได้เดือนละ 500,000 ชิวๆอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าเราไม่มีสมบัติจากคุณพ่อคุณแม่หรือเจ้าคุณปู่เราก็ใช้ปัญญาเราก็ได้อะมีค่าลิขสิทธิ์ไหมเขียนหนังสือแต่งเพลงหรือนิยายอะไรก็ตามที่มีคนอ่ะเขาอ่านแล้วฟังแล้วซื้อหรือมีการเอาไปสร้างซ้ำๆเราก็จะได้ค่าลิขสิทธิ์ กับแบบสุดท้ายก็คือ ปันผลจากธุรกิจเครือข่ายหรือการที่เรามีกิจการที่มีระบบทำงานแทนนะครับแต่ในมุมมองผมไม่มีธุรกิจ ไม่มีโรงงานใหญ่ๆผมมีแต่เครือข่ายในธุรกิจของผมเนี่ยที่มีคนเนี่ยหลายหมื่นคน กินใช้สินค้าแปรงฟันอาบน้ำก็ยังคงมีรายได้เข้าบัญชีผม ซึ่งเนื้อหาตรงนี้ผมจะพูดในรอบ intro นะครับ ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง ก็จะรู้รายละเอียดทั้งหมด คือถ้าเกิดมีโอกาสรอบหน้า เชิญคุณหมอมาฟังแล้วกันวันนั้นผมบอกเขาอย่างนี้ เพราะตอนแรกเขาบอกผมว่าเขาต้องรีบไปอยู่เวรเขาไม่มีเวลาฟังผมก็เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสรอบหน้าถ้าไม่ติดอยู่เวรเนี่ยเรียนเชิญคุณหมอมาฟังนะครับ แล้วผมก็แยกย้ายกับเขา แล้วผมก็ไปเตรียมจัดรอบประชุมอะไรของผม ปรากฏว่า ตอนที่ผมเริ่มประชุมเนี่ยคุณหมอมานั่งอยู่ด้วยนะฮะอ้าวไม่ไปอยู่เวรแล้วสงสัยเขาจะแลกเวรได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็เรียกได้ว่า เป็นเพราะว่าวันเนี้ย คุณหมอท่านนั้นอาจจะนึกภาพออกว่าถ้าวันเนี้ยเขาหาเงินได้เยอะเดือนหนึ่งหลายแสน แต่ถ้าเกิดเขาทำงานไม่ได้ขึ้นมารายได้มันเหลือศูนย์แต่วันนี้เขาเอาเวลาบางส่วนมาสร้างเครือข่ายใน Legacy เอาไว้ จนเขามีรายได้เดือนหนึ่งเป็นหลักแสนเหมือนงานที่เขาทำครับ ต่อให้วันหนึ่งเขาไม่ได้ทำงาน แต่ถ้าคนยังแปรงฟันอาบน้ำอยู่ เขาก็ยังคงมีรายได้อยู่ เรียกว่าเราจะไม่ใช่สาเหตุของรายได้อีกต่อไปครับนี่ในชีวิตจริงอ่ะถ้าเราเป็นคนที่มีศักยภาพ เราสร้างรายได้ได้เยอะ ดูแลครอบครัว ดูแลพ่อแม่ ดูแลลูก ดูแลอะไรได้ดี นั่นยิ่งเป็นความเสี่ยงสุดๆเลย เพราะถ้าวันหนึ่งเราทำงานไม่ได้ขึ้นมา เราคือเสาหลักของครอบครัวครับ พอเสามันหัก ครอบครัวก็ถล่ม แต่วันนี้ในขณะที่เรากำลังมีแรง เราสร้างเครือข่ายใน Legacy ขึ้นมาเนี่ย เป็นเสาหลักอีกเสาหนึ่ง จากเป็น2เสาเรากลายเป็น3เสา เป็นเสาหลักให้ครอบครัว วันหนึ่งก่อนให้เราไม่อยู่ เราอาจจะไม่ได้ล้มลงหรือบาดเจ็บ แต่เราขึ้นไปใช้ชีวิตกับครอบครัวเราได้ แต่ Legacy ยังคงเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวเราอยู่ งั้นวันนี้ครับ เราควรจะแบ่งเวลามาสร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ ถ้าเราไม่มีช่องทาง ไม่มีเงินทุน หรือไม่มีอะไรก็ตาม ไม่มีใครสอนในธุรกิจ Legacy เรามีโค้ช เรามีระบบ S55 เรามีสื่อหลาย ๆ อย่างที่เราจะเรียนรู้ จนเราสามารถสร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้มาเป็นสาเหตุของรายได้แทนตัวเราครับ แล้วคุณจะมีความมั่นคงทางการเงิน ทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตในที่สุดครับ ก็มั่นใจนะครับว่าทุกคนทำได้ ก็ใน EP ถัดไปเราก็มาพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จะสร้างให้เป็นตำนาน จากนี้ไปนานแสนนาน ให้ชื่อเราอยู่ในใจของทุกคน